I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้เราจะพามาพบกับ
When I feel like dying, I'm trying
นิสสัน
but I'm not a pilot, can't deny
หลายคนเห็นพวงมาลัยเห็นคอนโซลพบก็พอจะเดาออกได้ว่าเป็นนิสสันอะไรนะครับ คันนี้เป็นนิสสันนาวาร่าปี 2007 ตัว cab เปิดได้ 6 เกียร์ 2005 Common Rail นะครับ
When things seem so broken, it's hard to shine,
มาชมกันสักนิดนะครับ
I'll be the last one left when the lights go
ความจริงผมก็ไม่ต้องบอกก็ได้นะว่ามันเป็นนิสสัน cab เปิดได้นะครับ <laughs> ความจริงตัวนาวาร่าคือ cab มันก็เปิดได้ทุกคันอยู่แล้วครับที่เป็น cab เนาะ <laughs> มันไม่ได้เป็นบิ๊กเอ็มหรือ ตัวฟรอนเทีย กุญแจพร้อมรีโมทครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ชม สภาพภายนอกกันนะครับ
Was born to fight. Baby, I was born to
ดูหล่อเหมือนกันนะครับกับนิสสันคันนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมเซตไมค์ก่อน ไม่รู้เสียงชัดหรือเปล่าน่าจะชัดอยู่ ตัวนี้เป็นนิสสันนาวาร่านะครับ สีขาวปี 2007 สภาพภายนอกก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ
Last one left when the lights go out. I'm down
มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้าง ยางผมมีให้ 2 ชุดนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมตัวนี้นะครับ แล้วก็ล้อแต่ง
Born to fight.
จัดทรงมากำลังสวยครับ ถามว่าขับทางไกลได้ไหม คันนี้ผมวิ่งทางไกลมาแล้วครับ กรุงเทพเชียงใหม่ ระยองเชียงใหม่นะครับ พะเยาเชียงราย ดอยช้าง ผมก็ขึ้นไปดอยช้างก็ไปมาแล้วนะ เห็นล้อแบบนี้นะครับ ไปได้ สบาย ถ้าใครเคยไปดอยช้าง ตรงทางขึ้นบ้านห้วยซ่านนะครับ มันจะมีน้ำตัดผ่านถนนแล้วก็เจ้าคันนี้ก็ ข้ามน้ำผ่านมาแล้ว น้ำไม่สูง ตอนนั้นก็ ประมาณครึ่งล้อ ไปได้ ขาวสะอาด น่าขับครับ ขับดี คันนี้ไม่ได้แต่งมาแบบควันดำนะครับ ควันไม่มีดำ ขับในเมืองได้สบาย ชมแคปเปิด ภายในสะอาดเรียบร้อยตามสไตล์ผม สไตล์ผมก็คือมันก็จะมีฝุ่นบ้างตามบางจุดนะครับ แต่ไม่น่าเกลียด ตัวนี้เป็นจอเครื่องเล่นผมเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนมาใหม่ละ แอร์เย็น เกียร์ 6 เกียร์ เข้าได้ปกติไม่มีหลุด กระจกไฟฟ้าทำงานครบ ปรับข้างทำงานครบนะครับ ไปดูด้านห้องเครื่องกัน รถคันนี้เราสามารถจะเปิด ฝากระโปรงได้ด้วยมือเดียวนะครับ ไม่ต้องมาถือเหล็กค้ำ นี่ เปิดปั๊บเด้งปั๊บ ผมใส่โช้คค้ำฝากระโปรงไว้ให้ละ นี่สะดวกครับ ไอ้ที่ว่าสะดวกไม่ใช่อะไรนะครับ คือ เหล็กค้ำมันหาย <laughs> เหล็กค้ำมันหายผมก็เลย ไม่ซื้อดีกว่าซื้อโช้คฝากระโปรงใส่ไปเลย ตัวนี้นะครับ หน้าเครื่องเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นตาหน่อยก็แต่ว่าเป็นเครื่องเดิมของมันนะครับ ที่เราเห็นตามทั่วไปคือเขาจะมีฝาครอบ ฝาครอบพลาสติก มีครับผมถอดเก็บไว้ในบ้าน ไม่ได้ใส่ แล้วก็แถมให้ได้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยใส่ฝาครอบ ห้องเครื่องก็ไม่ค่อยได้ล้างด้วย แบตใช้ได้ครับ ภาษีปี 66 เดือนไหนเนี่ย 6 มีนา 66 อีก 3 เดือนได้ เปิดแคป สะดวกนะผมว่า เราลองขึ้นมานั่งดู นั่งดี สะดวกอยู่ครับ อาจจะ แคบนิดนึงตามสไตล์แคบแต่ก็ ขึ้นลงได้สะดวกอยู่ ตัวนี้ติดอยู่ไหม ตัวนี้ไม่ติดเหรอ อ้าวติด ไม่ได้ใช้นานสวิตช์ฝืด อ๋อติดไฟเพดานติดครบ อ๋อ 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 เลือกเปิดได้นี่ได้ มันยังดูมีเสน่ห์นะครับว่าระบบไฟอะไรใช้งานได้ครบนี่ มีเสน่ห์ คัสซีสวยช่วงล่างสวยครับ ตอนนั้นผมก้มดูให้ละ ตัวนี้ผมจัดทรงโหลดมาอยู่ประมาณ2นิ้วนะครับ โหลดมาหน่อยนึงแค่พอสวย ก็ถ้าอยากได้ใช้งานแบบเดิมก็ใส่ล้อเดิม เอา ก๊อปโหลดออก มันก็จะ ยกขึ้นมาเหมือนเดิมครับ แต่ผมว่ามันพอสวยละก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ลืมฟังเสียงเครื่อง นี่ ติดง่ายครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ริ้วรอยตามอายุแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน พูดไปพูดมามันจะเป็นเหมือนเพลงของพี่ป้างเขา ปิดได้ด้วยมือเดียว นี่ ขับทางไกลได้นะครับหายห่วงเลย มาละ เครื่องเสียงปิดกัน แอร์เย็นฉ่ำ พร้อมใช้งานนะครับ เทสกระจกให้ดู กระจกไฟฟ้าขึ้นลง ฝืดหน่อย ไม่ได้ขึ้นลงมานาน ด้านนู้น ขึ้นลงได้ครบ อันนี้กระจกมองข้าง โอ้โหทำงานครับทำงาน ด้านนู้นด้านนู้น กระจกมองข้างทำงานครบ ถือว่าดีครับ ปิด ปิดได้ ข้างนี้ผมภาวนาให้มันปิดขึ้นได้ โอ้ได้ครับ เอา ถ้าแบบเกิดมันขึ้นไม่ได้นี่จะเสียหน้าเลยนะผมเนี่ย <laughs> ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกับนิสสัน นาวาร่าสีขาวคันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมีรถคันอื่นมาให้ชมอีกนะครับ คันนี้ก็สนใจสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ที่ เพจนะครับในเพจ Facebook เพจ Lovesohol นะครับ แอดเข้าไปได้ที่ Lovesohol แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้าไปสอบถามกันได้นะครับมีรถหลายอย่างให้เลือกได้ชมกันนะครับ หรือจะดูใน YouTube ทางช่องนี้ก็ได้ครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ